สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการ แชร์ประสบการณ์นะครับ ในการใช้ MG HS PHEV นะครับ ก็คันนี้นะครับอายุ 2 ปี 3 เดือนนะครับ เข้าสู่ปีที่ 3 นะครับ ก็ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 69,600 กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เกือบเกือบ 70,000 แล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยพอดีผมมีนัดกับทางศูนย์ว่าจะเอาไปเช็คระยะนะครับ ครบรอบ 70,000 โล เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเดินทาง ไกลกันในช่วงกลางๆเดือนมีนาคมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รายการเช็คระยะจะต้องมีการ Service Maintenance หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผมใช้รถมานะครับ ก็คงจะอัปเดตว่า มันมีปัญหาหรือว่ามี อะไรเกิดขึ้นกับตัวรถคันนี้ที่ มันไม่ปกติละกันนะครับ เกิดขึ้นมากับตัวรถบ้างนะครับ ปัญหาที่ผม เจอกับตัวรถคันนี้ก็คือกล้องอัปเดตนิดนึงนะครับ กล้องตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมี insert ภาพให้ดู กล้องที่เป็นกล้อง 360 องศาเนี่ย บริเวณกระจกมองข้างด้านขวาฝั่งคนขับนะครับ มัน เสียนะครับ ภาพมันไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเราเอา ไปให้ที่ศูนย์เขาเช็ค แล้วก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนกล้องกันไปนะครับ ซึ่งอาการของกล้องเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมีกล้องทั้งหมด 4 ตัวเนาะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ซึ่งตัวแรกที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่มันมีอาการ ก็คือกล้องบริเวณด้านหลังนะครับ หรือว่ากล้องถอยนั่นเองเวลาเราเข้าเกียร์ถอยที่มันจะเป็นภาพจากด้านหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มี การเคลมแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งตอนช่วงที่ เอารถเข้าไปเช็ค ตอนเมษาปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยพอมาช่วง ต้นต้นเดือน กลางๆเดือนกุมภาเนี่ยกล้อง ด้านขวาเริ่มออกอาการนะครับ ก็เดี๋ยวมีนัดทางศูนย์บริการเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะได้ทำเรื่องเปลี่ยนไปนะครับ ส่วน ปัญหาอื่นๆนะครับ จากที่ใช้รถมาก็ ยังไม่ได้พบเจอปัญหาอะไรที่ น่า ตื่นเต้นหรือว่าเป็นเคสใหม่ที่เคยเจอนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับ เดี๋ยวเราเอาเข้าไปเช็คระยะ ก็เดี๋ยวคงให้เจ้าหน้าที่เขาดูในเรื่องของตัว แบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่มเติมว่า มันมี ค่า state of health เนี่ยมันเสื่อมไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ด้วยเพิ่มเติม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ๋อมีอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวผมอาจจะอัปเดตเพิ่มเติม ตอนนี้เนี่ย รถคันนี้เนี่ยวิ่งมาแล้วเกือบเกือบ70,000เนาะ สิ่งที่เรายังไม่เคยเปลี่ยนก็คือยางนะครับ ซึ่งยางเนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ออกรถมาแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ ถ้าผม จำไม่ผิดเนี่ยผมสลับยางไปตอน 40,000 โลหรือ 50,000 โลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่ชัวร์จำตัวเลขไม่ได้ ก็เลย มี ได้โอกาสว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา ก็ใช้มาเยอะละ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนยางดูนะครับ ซึ่ง ปัญหาที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง ว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนาะตอนที่ผมเปลี่ยนสลับยางเนี่ย มัน พบว่ายางที่สลับไปแล้ว มัน มีเสียงดังนะครับ เสียงยางเนี่ยเข้ามามากกว่าปกตินะซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปดูกันที่ร้านนะว่า มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนที่เราใช้รถ ปกติเนาะตอนแรกจะบอกว่า40,000แรกเนี่ยตอนที่ยังไม่สลับเนี่ยมันไม่ดังแบบนี้เนาะพอเราสลับ คู่หน้าคู่หลังเนี่ยมาใช้งานเนี่ย ปรากฏว่ามันมีเสียงดังเสียงยางเสียงลมเนี่ย พวกเนี้ยรู้สึกดังเข้ามา ในระดับหนึ่งเลย ดังแบบจนสังเกตได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยพอดีเมื่อกี้เนี่ยผมได้มีการบันทึก เรื่องของระดับเสียงไว้ ในระดับหนึ่งด้วยว่าสภาพยางที่ เราใช้งานมาเนี่ย70,000โลเนี่ยของตัวที่มันติดรถมาเนี่ยอันนี้มันจะเป็นGoodyear นะครับ Goodyear Efficiency Grip นะครับ มันมีความดังอยู่ประมาณ65 เดซิเบล ระดับเสียงที่ผมทดสอบนะครับ ก็คือเป็นพื้นถนน ปกตินะครับ ที่ผมใช้งานประจำแล้วก็ สภาพในการทดสอบนะครับ ผมขับ ด้วยความเร็วประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รวมไปถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ รถรอบข้างอันเนี้ยไม่มีนะครับ รวมไปถึงเรื่องของแอร์นะครับ ในจังหวะที่ทำการวัดระดับเสียงเนี่ยปิดแอร์ปิดวิทยุ แล้วก็วิ่งด้วย EV mode เพื่อที่จะดูว่า เสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากตัวรถจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนยางไปแล้วเนี่ย แล้ว วิ่งถนนเส้นเดิมความเร็วประมาณเดิมเท่าเดิมเนี่ยระยะ ระดับเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าด้วยนะครับซึ่งจริงๆก็ตอนที่สลับยางเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้วัดเนาะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึก ของเราเองที่แบบพอเรา ใช้รถทุกวันแล้วพอเราเอาไปสลับเรารู้สึกว่า มันมีเสียงดังนะก็เลยลองดูแล้วด้วยรอบนี้ว่า ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเนี่ยมัน เป็น จริงๆหรือเปล่าหรือว่ายางใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเสียงมันเงียบกว่าเดิมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีละกันเรื่องยางนะครับ แล้วก็สำหรับการเช็คครั้งนี้ผมจะเอาเข้าไปทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนอกเหนือจากการเช็คระยะนะครับก็จะเอาไปให้ ที่ศูนย์เนี่ยแก้งานนะครับกันชนที่ผม มีเคสทำไปก่อนหน้านี้ช่วงปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า จะบอกว่าศูนย์เนี่ยทำมาแล้วไม่เรียบร้อยนะครับสีเนี่ยมี การ กระโดดอยู่บ้างบางจุดนะครับก็เลยได้จังหวะโอกาสละพอดีมันก็เกือบจะครบปีละก็เลยเดี๋ยวเอาเข้าไปให้ศูนย์ทำด้วยนะครับแล้วก็มี เป็น เคสก่อนหน้านี้ที่ เคสเดียวกันแหละที่เอาไปทำกันชนมาแต่ว่ามันมีชิ้นตรงประตูข้างคนนั่งเนาะฝั่งซ้ายเนี่ยประตูหน้า ตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีอาการเบียดกับแก้ม ของตัวรถซึ่งทำให้เวลาเราเปิดประตูเนี่ยแล้วมันมีเสียงซึ่งจริงๆอ่ะตอนที่เกิดเหตุอ่ะมันดังทั้งสองข้างทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับแต่ว่าหลังจากที่ เอาไปเข้าศูนย์เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาการนั้นมันหายไปแล้วก็อยู่ๆเนี่ยมันก็กลับมาดังอีกที่ประตูหน้าฝั่งผู้โดยสารนะครับด้านซ้ายก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ศูนย์ จัดการแก้ไขด้วยนะครับก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองดูว่าอัปเดตเรื่องยางแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมแชร์ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะครับหลังจาก คราวที่แล้วเนี่ยผมได้นำรถไปเปลี่ยนยางนะครับแล้วก็นำไปเช็คระยะรอบ 70,000 โลนะครับก็ได้รถกลับมาแล้วแล้วก็มี แก้งานนิดหน่อยของงานกันชนนะครับมีเคลมกระจกมองข้างนะครับกล้องที่กระจกมองข้างนะครับด้านขวานะครับที่ผมเคยอัปเดตไปว่าภาพมัน ไม่ติดนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับทางศูนย์จัดการเคลมให้เสร็จ ได้ ภายในระยะเวลาที่คาดหวังไว้นะครับนำเข้าไปเคลมวันศุกร์นะครับแล้วก็ แจ้งเปลี่ยนอะไหล่มาถึงที่ศูนย์เนี่ยน่าจะวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ศูนย์หยุดนะครับวันจันทร์เปลี่ยน ได้เสร็จแล้วก็ นำรถกลับได้เลยนะครับ ก็ มีอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องของการเช็คระยะรอบ 70,000 โลนะครับไม่ได้มีเปลี่ยน อะไรเพิ่มเติมก็รอบ 70,000 เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ พวก น้ำมันเครื่องนะครับแหวนรองกรองน้ำมันเครื่องมีแค่นั้นนะครับแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยให้ ทางศูนย์เนี่ยตรวจเช็คนะครับก็ยังปกติดีอยู่ยังไม่มีอะไรที่พบว่าต้องมีการเปลี่ยนนะครับ ส่วนรอบถัดมานะครับก็จะเช็ค 80,000 เช็ค 80,000 เนี่ยศูนย์แจ้งว่าจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับเนื่องจากว่าจะต้องมีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เพิ่มเติมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราว่ากันตอนที่ถึงระยะ 80,000 โลนะครับทีนี้ ที่ผมอยากจะมาอัปเดตก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับก็รอบนี้เนี่ยทางผมให้ทางศูนย์เนี่ยเช็ค เรื่องของ สุขภาพนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 95.27% ประมาณนั้นนะครับที่ยัง สามารถใช้งานได้อยู่นะครับสำหรับที่หน้าจอเนี่ยยังโชว์อยู่ที่64กิโลเมตรนะครับ ก็ยังเป็นเลขเดิมอยู่ตั้งนานแล้วก็ยังใช้อยู่ยังไม่ได้พบความผิดปกติอะไรของแบตเตอรี่ไฮบริด แล้วก็เรื่องของยางที่ผมเปลี่ยนมาใหม่นะครับก็ของเดิมเนี่ยเป็น ยางติดรถเนี่ยเป็น Goodyear นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเปลี่ยนมาใช้เป็น Bridgestone Turanza นะครับก็ จากผลทดสอบด้วย มือถือนะครับวัดระดับเสียงในช่วงที่ ใช้งานนะครับอยู่บนถนน จะบอกว่าเป็นถนนลาดยาง ในกรุงเทพเนาะเส้นที่ผมวิ่งประจำเนี่ยก็เสียงเนี่ยเบาลง ประมาณเกือบ10 เดซิเบลเหมือนกันนะครับจาก อุปกรณ์ที่วัดเนาะแต่ว่าก็อย่างที่ ทราบกันดีเนาะว่า ผมใช้โทรศัพท์มือถือวัดเนี่ยมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ calibrate มาสำหรับการวัดเสียงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าค่า ตั้งต้นที่มันวัดได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ค่าที่มาตรฐานนะครับแต่ผมก็ใช้วิธีดูในเรื่องของความแตกต่างเนาะระหว่างยางเก่าตอนที่เราวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 60-70 ในเมืองเนี่ยเสียงอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยวิ่งด้วยระยะความเร็วเท่าเดิมเนี่ยเสียงมันเบาลงไปเท่าไหร่นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่วัดได้นะครับก็สำหรับท่านไหนที่ ใช้รถแล้วก็ อยากจะลอง ถึงอายุการใช้งานในเรื่องของยางนะครับก็ลอง หาข้อมูลดูนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับซึ่งผมใช้ตอนแรกเนี่ยจริงๆตั้งใจว่าอยากได้ตัวที่เป็น Michelin Primacy นะครับแต่ว่า มัน ร้านที่ผมไปเนี่ยไม่มีของแล้วก็ราคาเนี่ยบวกไปอีกประมาณหนึ่งก็เลย มาจบที่ตัวของ Bridgestone ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยก็จริงๆแล้วก็เป็นแต่ว่าเป็นคู่แข่งเนาะของBridgestone ที่เอามาแข่งกับมิชลินในตระกูลที่เป็น Primacy เหมือนกันสำหรับตัวTuranza นะครับก็ โดยรวมนอกจากเสียงที่เบาขึ้นรู้สึกได้ถึงจะบอกว่าเป็นความนุ่มของยางที่อาจจะไม่ได้แข็งเหมือนกับตัวของ Goodyear ตัวที่เราใช้มา ระยะหนึ่งนะครับ ก็สองอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่รู้สึกได้เลยหลังจากที่เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันต่อว่าใช้ไปแล้วมีอะไร ขัดข้อข้องใจอะไรผมก็คงจะมาอัปเดตให้ฟังในรอบหมื่นโลหน้าที่จะต้องไปสลับยางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังดูข้อมูลรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้ารถ Plug-in Hybrid นะครับ ก็จริงๆตอนที่ผมซื้อเนาะคันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือก ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่าการแข่งขันทางการตลาดของค่ายรถยนต์เนี่ยก็ มีความดุเดือดมากขึ้นนะครับ มีหลาย ๆ ค่ายเนี่ยลดราคาเพื่อที่จะแข่งกับรถ EV ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ลองเลือกคันที่ค่อนข้าง ตอบโจทย์กับการใช้รถในชีวิตประจำวัน หรือว่าในลักษณะของ การใช้งานที่เราใช้งานแล้วมันจะไม่กระทบกับชีวิตของเรามากนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ยัง แนะนำในเรื่องของรถที่เป็น plug-in hybrid อยู่ เพราะว่าเราสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบ เรา ใช้ในกรุงเทพเราก็ชาร์จไฟไปต่างจังหวัดเราก็เป็นไฮบริดหรือว่าเติมน้ำมันไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีในเรื่องของ การเสียเวลารอในเรื่องของการชาร์จไฟไปต่อคิวตามตู้ชาร์จใช้ไม่ได้เรื่องพวกนี้มันเป็น สิ่งที่เรา ไม่คาดคิดว่าเราจะไปเจอนะครับ แล้วก็มันไม่เหมือนน้ำมันที่แบบเราเติมน้ำมันแล้วก็ถ้าปั๊มนี้น้ำมันหมด เราก็วิ่งไปเติมปั๊มหน้า แต่ถ้ามูในของ EV เนี่ยถ้าหัวชาร์จเต็มหัวชาร์จเสีย คุณก็ต้องไปหาหัวชาร์จจุดอื่นที่จะใช้งานนะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดความยุ่งยากแล้วก็ อยู่ที่ความพร้อมของเราว่าเราพร้อมที่จะไป รับกับสถานการณ์แบบนั้นมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับผมก็คิดว่าตัวที่เป็น plug-in hybrid เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่ซีเรียสนะมีก็ชาร์จไม่มีก็น้ำมันก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แล้วเดี๋ยวถ้ามี อะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาลงให้ฟังนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ